สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับแฮปปี้อีกแล้วนะครับ เมื่อ 3 วันก่อน คือ Source Music อ่ะได้ทวิตข้อความ ลงในaccount Twitter ก็คือเป็นเว็บไซต์ของ Source นะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอเรากดเข้าไปมันมีคำว่า I'm fearless เดี๋ยวเราขึ้นรูปไว้ให้นะทุกคนI'm fearless นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยเราก็เลยว่าอะไรวะ อะไรเงี้ย แล้วซึ่งในสัปดาห์ก่อนหน้านั้นอะคือ มีข่าวที่ ออกมารายงานว่า Sakura แล้วก็ Chaewon ได้เป็นเซ็นสัญญาพิเศษกับ Source Music นะทุกคนก็คือเป็นเด็กฝึกนะทุกคนแล้วพร้อม Debut เป็น New Girl Group ของ Source Music นั่นแหละ แต่ทีนี้เราเลยว่า มันน่าจะเป็นชื่อแฟนคลับหรือว่าจะเปิดตัวสมาชิกทีนี้ วันนี้ก็คือมันครบแล้ว มัน เขาดาวครบศูนย์แล้วทีนี้ทุกคน เราเลยมาอัด react กันว่าสาชาวจะเป็นอะไรว่าทุกคนว่าจะเป็นสาชาวจริงหรือเปล่านะทุกคน วงที่จะ Debut ของซอสวงใหม่ของ Source Music นะทุกคนที่จะ Debut ใหม่ก็คือ น่าจะทำร่วมกับ HYBE นั่นแหละ ทำร่วมกับ HYBE แล้วทีนี้ ก็ จะมีสมาชิกทั้งหมด 6 คนหรือเปล่าเขา ยังไม่ออกมา confirm ทุกคนว่าสมาชิกมีกี่คนก็คือ confirm ไปแล้วอย่างน้อย2คนนะตอน3คน3คนนะตอนนี้ก็คือมี Sakura Chaewon คืออดีตสมาชิก IZ*ONE แล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไรเนี่ยจำไม่ได้แต่อีกคนนึงอ่ะเคยไปร่วมแข่งขันในรายการ Produce 48นะทุกคนก็คือตอนนี้ยืนยันไปแล้ว3คนก็เลยอีก3คนที่ยังไม่ได้ยืนยันถ้ามี6คนจริงๆนะทุกคน นั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าที่เขาดาวกันมาทั้งหมด3วันคืออะไรนะทุกคน นี่นะทุกคนเดี๋ยว เราให้ดูนี่คือ Account ของ Source Music นะทุกคน อุ้ย I'm fearless S A S R I เซอร์ เซอร์ ฟิล์มป่ะ เลส เลส เลสลฟิล์มป่ะ
Le Sserafim.
อะไรอะ เลสลฟิล์ม แค่เนี้ยนะ คืออะไรอะไม่เข้าใจน้อง เลสลฟิล์ม
LE SSERAFIM.
นั่นแหละทุกคน <laughs> ก็คือมันมี spoil ชื่อกันออกมาว่าวงใหม่ของ Source Music อาจจะชื่อว่า LE SSERAFIM ก็จริงๆทุกคนคือมันเขียนว่า I'm Fearless และทีเนี้ยก็คือเหมือนเอาชื่อเอาไม่ใช่ดิ เอาอักษรอะมาแปล มาเรียงใหม่ให้เป็นคำว่า LE SSERAFIM แต่ไม่รู้ว่า LE SSERAFIM คืออะไรเดี๋ยวเราขอหาข้อมูลแป๊บนึงนะ LE SSERAFIM คือไม่มีก็คือทุกคน LE SSERAFIM ไม่มีความหมาย ไม่รู้ว่าคืออะไร
A few moments later.
คือ LE SSERAFIM อ่ะได้ตอนนี้คือเปิดตัว เอ้ยไม่ใช่ไม่เปิดตัวดิ คือเปิด account ทวิตเตอร์แล้วนะทุกคน แล้วก็คลิปก็โพสต์แรกในนี้ก็คือเป็นคลิปเมื่อกี้ที่เราดูไป แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยทุกคน
มี account IG ด้วย เราต้องกด โอ้ยทุกคนนี่ account IG ของวง LE SSERAFIM
เอาจริงนะทุกคนคือตอนนี้คือเราบอกเลยว่าคลิปเนี้ยคือไม่มีอะไรจริงๆนะทุกคนคือแค่เข้ามาดูก็คือแบบว่าคือมันไม่มีอะไรจริงๆเพราะว่า มันเป็นแค่แบบว่าคลิปทั้งหมดอะคือที่ react ไปคือแค่30วิแต่ทีเนี้ย มันไม่รู้อะไรมากกว่านั้นได้เลยทุกคนคือแบบรู้แค่ชื่อวงอะมันชื่อวงว่า LE SSERAFIM แค่นั้นเองแล้วก็มี นั่นแหละแค่นั้นจริงๆแต่ว่าพรุ่งนี้อ่ะอาจจะมีอัปเดตอะไรขึ้นมาแล้ววันนี้วันที่8พรุ่งนี้วันที่8ใช่ปะวันนี้27อาจจะมีอะไรอัปเดตขึ้นมาเพิ่มเติม เราจะมาเกาะติดสถานการณ์กันนะทุกคนว่า LE SSERAFIM มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวเราติ๊กไว้เลยว่า มีอะไรบ้างเราเข้ามาดูแล้วก็จะบอกทุกคนเลยสำหรับใครที่เป็นบีจูออนนะทุกคนก็ ใครแล้วก็ใครที่ main Sakura อย่างเราแล้วก็ main น้อง Chaewon main Chaewon ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครที่ติดตามแบบวงใหม่ของซอสอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงซอสในเรื่องของ
A few minutes later.
อย่าฝากติดตามน้อง LE SSERAFIM ไว้ด้วยทุกคนชื่อวงกันทุกคนแบบ จริง LE SSERAFIM เลเซอร์ LE แล้วก็วัก LE SSERAFIM นั่นแหละเรามันก็แปลกๆอะไรเงี้ย นั่นแหละ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วย คือคลิปนี้เป็นคลิป ไฟไหม้ไฟลุก <laughs> จริงๆนะทุกคนก็ไปก่อนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วย แล้วก็มาเกาะติดสถานการณ์ LE SSERAFIM กับเราไปทุกๆวัน <laughs> นั่นแหละก็บ๊ายบาย